เรียบร้อย หนึ่งศพ เนี่ย พุ่งไปโดนพอดี จัดไป โอ้โหสีม่วงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้าน้าอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับอยู่กับผมเคนในช่อง BearandkoChannel และวันนี้ตัวละครตัวใหม่ก็ได้เข้าสู่นิวรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องนิลกาฬ <laughs> อันนี้เป็น skin นะครับดูไม่ค่อยจะเหมือนหมานะดูเหมือนสิงโตมากกว่า เอาละครับ skin นี้ได้มาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไปที่ร้านค้าไปที่ขายตรงนะครับแล้วก็ไปที่ผีแล้วก็ไปที่ skin นะครับราคาเพียง 1,800 เขี้ยวหนุมานแต่สำหรับสายฟรีแล้วนั้น 20,000 นะครับพดดวงเท่านั้นก็ซื้อได้แล้วนะ <laughs> เพราะพี่เป็นสายฟรีดูเงินพี่สีน้องๆพดด้วงเหลือ300กว่า เอาละครับผมวันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับว่า gameplay เป็นยังไงและมีเสียงเป็นยังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับเราไปดูที่ status ของนิลกาฬก่อนนะครับความแข็งแรงอยู่ที่2ความเร็วการเคลื่อนที่อยู่ที่2ซ่อนเร้นอยู่ที่1ถือว่าเป็นอสุรกายที่ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เท่ากับเบลเลยนะซ่อนเร้นเนี่ยส่วนความแข็งแรงและความเร็วเนี่ยอยู่กลางๆครับไม่ได้น้อยไปแล้วก็ไม่ได้มากไปนะ เอาละครับตัวนี้พิเศษกว่าสเปกเตอร์ตัวอื่นยังไง ทักษะเรียกใช้ของเขานะครับกรงเล็บอสูรนะเมื่อเรากดเนี่ยเราจะสามารถตั้งท่าเตรียมพุ่งออกไปในระยะ8เมตรแต่หากเราอยู่ในสถานะไล่ล่าเนี่ยเราจะพุ่งได้ถึง10เมตรกันเลยและอะไรคือสถานะไล่ล่านั่นเหรอง่ายๆครับเมื่อน้องวิ่งสี่ขาเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับน้องจะเข้าสู่สถานะไล่ล่าสัมผัสหมาป่าผู้รอดชีวิตเนี่ยจะทิ้งวงกลิ่นไว้20วินะครับเราก็ต้องเดินไปเก็บนะเพื่อที่จะให้เราได้เห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนนั้นนะครับ3ครั้งด้วยกันแต่จะต้องเป็นกลิ่นของคนนั้นนะ <laughs> เราไปเก็บกลิ่นใครมาเราก็จะเห็นคนนั้นนะครับไม่ได้เห็นทุกคนนะครับแล้ววงกลิ่นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้รอดชีวิตนะได้โต้ตอบกับสิ่งของภายในฉากอย่างเช่นประตูอย่างเช่นมุดท่อมุดตู้มุดโต๊ะมุดเตียงมุดกำแพงหรือว่ากล่องอะไรต่างๆนะครับการถือ item การทิ้ง item ก็นับด้วยนะครับสิ่งของต่างๆเลยก็จะทิ้งวงกลิ่นไว้เราจะต้องเดินไปเก็บนะครับแล้วจะเห็นรอยเท้าแล้วก็จะเห็นออร่านะครับ3ครั้งตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยคือการ fade ของน้องจะไม่นับว่าเป็นการหายตัวนะครับจะไม่เข้าสู่สถานะหายตัวนะแต่น้องจะเข้าสู่สถานะไล่ล่าแทนคือน้องจะไม่หายตัวครับและน้องจะไม่สามารถเห็นออร่าผู้รอดชีวิตเป็นระยะด้วยจะเห็นแค่ครั้งแรกน้องจะต้องไล่เก็บกลิ่นเอาถึงจะเห็นนะครับแล้วเมื่อน้องวิ่งไวแล้วก็เข้าสู่สถานะไล่ล่าเนี่ยน้องจะสามารถไล่โจมตีสเปกเตอร์จนกว่าจะโดนครับ จนกว่าจะโดนหากโดนแล้วคืนสู่สถานะปกติที่เดิน2ขานะครับเอาละครับเราไปดูที่ gameplay กันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปไฟล์แมทกันเลย เอาละครับเจอแล้ว คิดว่าจะนานกว่านี้นะเนี่ย ส่วนใหญ่ Specter ทั่วไปเวลาเข้ามาใหม่ก็จะมีคนแย่งกันเล่นครับเอาละครับวันนี้เราก็เจอคาโคฮม จูชีโช อาชิจูรอแล้วก็หลวงพ่อดมนะครับเอาล่ะมาดูกันสิว่าเราจะสามารถเอาน้องนิลกาฬไปเก็บสีได้หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเพิ่งจะเล่นได้ไม่กี่ตาเองนะครับผม <laughs> นะตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ โรงพยาบาลร้างตึกบี เอาละครับมาแล้วใน gameplay ที่ผมจะเล่นให้ชมนี่นะครับอาจจะไม่ได้เก็บ4คนหรืออาจจะแพ้ก็ได้นะครับแต่ผมจะมาบอกถึงข้อดีและข้อเสียที่ผมได้สัมผัสนะเมื่อได้เล่นตัวน้องนิลกาฬนะครับผม อันดับแรกเรามาที่ข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีน้องเนี่ยน้องสามารถวิ่งไล่ตามล่า Survivor ได้นะครับแล้วก็โจมตีได้ด้วยในสถานะไล่ล่านั่นเองนะครับ และส่วนข้อเสียนะครับน้องค่อนข้างที่จะมีวงการโจมตีที่ค่อนข้างแคบนะครับแคบที่สุดเลยก็ว่าได้นะคิดว่า นี่ครับ1แผลไปก่อน ไม่มุดซะด้วย เอาไปอีก1แผลไม่มุดซะด้วยมุดไหมมุดต้องมุดแล้วล่ะ ถ้าเจอผู้รอดที่จุกเก่งๆเนี่ยโจมตีโดนได้ยากมากๆเลยครับต้องมีการฝึกฝนนะครับ ฟันไปก่อนนะครับมีการปักสวนแล้วหนึ่งตรงนี้ นี่ครับเขาจะทิ้งกลิ่นเอาไว้แล้วเราก็จะมองเห็นเนี่ยฮะเป็นออร่า เรื่อยๆเลยครับ ไม่ว่าจะหยิบไอเทมหรือทำอะไรนะเราก็จะเห็นออร่านะครับ แต่ต้องมาสูดกลิ่นพิสูจน์กลิ่นก่อนว่าเป็นกลิ่นใคร นะฮะ <laughs> หากไม่ใช่กลิ่นของเจ้าของเราก็จะไม่สามารถมองเห็นนะบางทีไล่ๆตัวนี้อยู่ใกล้ตายแล้วเผลอๆเหยียบกลิ่นคนอื่น คิดว่าเป็นกลิ่นของคนนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยคนละกลิ่นก็มี เอ้ยพุ่งไม่ทันไม่เป็นไรครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของน้องก็คือการพุ่งไปโจมตีนี่แหละครับผม นะบางที Specter ก็แบบหวัดหวั่นหวั่น ไม่ทันตั้งตัวก็มีนะ เห็นแล้วครับอันนี้สถานะไล่ล่าครับเราเจอยูริ เอาไปก่อนหนึ่งแผล ยูริถือน้ำenergy drink ครับ อันนี้สถานะปกติเห็นไหมครับว่ามันจะสั้นกว่าปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดเข้าสู่สถานะไล่ล่าเนี่ยอันนี้คือสี่เท้าแล้วครับนี่คือเข้าโหมดไล่ล่าแล้วมันจะกว้างกว่าเดิมครับ มันจะไกลกว่าเดิมครับ เจอนิพาครับ นี่เป็นกลิ่นนิพา เดี๋ยวต้องหายูริก่อนอยู่ไหนวะ มีคนเจ็บเอาคนเจ็บก่อนก็ได้ครับนาเป้โดนไปก่อน เอ้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะแคบมากครับวงการโจมตีอ่ะ คือ โดนครับอันนี้โดน จะแคบมากๆครับสำหรับวงการโจมตี ไหนอีก มีคนทิ้งกลิ่นไว้ตรงตู้นี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นวงม่วงๆครับแล้วก็ดมแล้วก็จะเห็นรอยเท้าเจอพอดี เจอยูริเรียบร้อยครับยูริตายนี่คือ cutscene การฆ่าของน้องนะครับ โอ้โหโหดโหดสุดๆข่วนหน้าไปแบบรัวๆข่วนหน้ารัวๆเลย มีแท่นด้านบน2แท่นเดี๋ยวเราไปหาแท่นด้านบนกันครับ ไล่ล่าแล้วเจอคนปักยาอยู่ข้างล่างแล้วทันด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเอาแท่นก่อนแล้วกัน มีนาเป้สวดอยู่ ไม่ยอมให้สวดหรอก นี่นะครับอ๋อไม่ใช่นาเป้ติม ผมเอาโปรโตไกด์มา แล้วเวลาน้อง แบบ พุ่งใส่ประตูประตูพังเลยนะครับ พุ่งใส่ตู้ตู้ก็พัง คือดีตรงนี้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะประตูหรือตู้ก็พังหมดนะครับ เรียบร้อยครับ อ๋อดู cutscene ไปอีกที เดี๋ยวไปเก็บยูริดีกว่า เดี๋ยวแพ้ เดินสองเท้าอะช้าครับค่อนข้างช้าเลยแหละ แต่เวลาสี่เท้านี่คนละเรื่องเลยนะ บอกเลยเซอร์นี่ถึงกับขั้นแบบเครียดเลยนะครับเจอเข้าไป ได้กลิ่นครับ เห็นว่าเรามาดมกลิ่นก่อนก็ได้ว่าเขาอยู่ไหน ดมกลิ่นไว้ก่อนครับแล้วยูริปักเสร็จแล้วด้วย งานเข้าแล้วครับสวดสีแน่เลย ต้องยอมโดนไว้ก่อนครับ ไม่งั้นไล่ไม่ทันแน่ นี่ครับสวดก็ทิ้งกลิ่น ไม่รู้จะซ้ำศพใครเลย หาก่อนอยู่ข้างบน2ครับเตรียมกระโดดแล้ว1ไม่โดนด้วยครับไม่เป็นไรเราไล่ต่อข้างล่างได้อีก6วิ ทันไหมนะ โอ้โหเขาสวดกัน อ้าวมีคนไปโผล่ฝั่งนู้นครับรู้เลย <laughs> เอาติมก่อนก็ได้ เอาติมก่อนก็ได้ครับ เรียบร้อย1ศพ ยังไม่เคยได้พุ่งฆ่าเลยนี่ <laughs> ไม่เคยได้พุ่งฆ่าเลยครับ สวดก็จะเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้99แล้วแน่เลยครับ นี่ไงสวดเสร็จแล้วจริงด้วย โดดลงมาครับ มีคนจะไปปักฝั่งนู้นหรือเปล่า คือตอนนี้น่าจะสวดเสร็จแล้วครับพร้อมปักเลย นาเป้นาเป้ นี่ครับพุ่งไปแต่ไม่โดน มีคนจะไปปักอีกหรือเปล่ายังไม่มีนะ นี่เข้าสู่ไล่ล่าแล้วครับ อันนี้จะยาว10 เมตรแล้วนะครับการพุ่ง รอให้นาเป้กระโดดเดี๋ยวแล้วเราค่อยตาม ดูนะครับว่ายาว10 เมตรยังไง เนี่ย ยาวมากเห็นไหมไกลมากเลย แล้วถ้าเกิดฟันไม่โดนคือให้ฟันจนกว่าจะโดนนะถึงจะเดิน2ขา ขึ้นลิฟต์แน่เลยครับ แสดงว่าเขายังสวดไม่เสร็จแล้วเขาเลือกที่จะปักก่อนเหรอ นี่ยังสวดไม่เสร็จเลยครับ แสดงว่ายังสวดไม่เสร็จนะ ล่าง2เลยฮะ เห็นครับ โดน เอ๊ะหรือไม่โดน นี่กลับมาสวดอีกแสดงว่ายังสวดไม่เสร็จจริงด้วยครับ นาเป้น่าจะตายแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ ฮะยูริออกเกม อ้าวถึงว่าละยูริหายไปไหน โอ้ยอย่างงี้เพื่อนแพ้เลยดิ <laughs> ไม่เอานะครับอาจจะหลุดก็ได้แต่ไม่อยากให้ค่อยโยนเกมมาเท่าไหร่ โดนแบนด้วยนะใครออกบ่อยๆเลยครับ อุ้ยไม่โดนเลยฮะ อาจจะเล่นยากหน่อยนะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยแต่พอเล่นเป็นก็ แบบโหดอยู่ครับ โหดอยู่ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอซีนสวยๆแบบวาร์ปแล้วฟันปลาไปโดนนะ โดด อันนี้ไล่ล่าแล้วอันนี้ค่อนข้างยาวครับ ยาว8 เมตรกันเลย แต่แบบนี้ ติดบันไดครับค่อนข้างเสียเปรียบ เนี่ย พุ่งไปโดนพอดี โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้อาจจะไม่ชนะนะถ้ายูริยังอยู่นะครับ โอ้โหเท่สุดๆไปเลย เท่มากๆ เวลอัพพอดีเลย <laughs> เลขสวยครับ55อย่างนี้ต้องเปิดหม้อโชว์ จัดไป โอ้โหสีม่วง เฮ้ย <laughs> ชุดซานต้านิพา โอ้โหสมใส่เลย เอาละถือว่าไม่เกลือครับชุดซานต้านิพา <laughs> ซานตี้ดิไม่ใช่ซานต้า เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครนิลกาฬนะครับแล้วก็ gameplay เบื้องต้นนะฮะ นะครับใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ก็ไปปลุกเสกเขี้ยวหนุมานมาได้ครับ530เขี้ยวนะ100 บาทเท่านั้นครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย